ท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกับสเกษตรวันหยุดพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรวันนี้ ถือว่าเป็นวันที่สามนะครับที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศแจ้งเตือนพายุฤดูร้อนนะครับ แล้วก็ที่สำคัญวันที่สามนี่ไม่น้อยหน้ากว่าวันที่สองนะครับก็เปิดมาตั้งแต่ช่วงเช้า หลายพื้นที่มีพายุฝนฟ้าคะนองต่อเนื่องมาตั้งแต่ช่วง เมื่อคืนนี้นะครับบางพื้นที่ก็เริ่มที่จะมีน้ำท่วมขังรอการระบาย สำหรับวันนี้เป็นคิวของโซนทางด้านภาคตะวันออกแล้วก็ภาคกลางเป็นหลักนะครับแล้วก็ภาคใต้ตอนบนบางส่วนในขณะเดียวกันโซนอีสานตอน ล่างก็ยังคงมีฝนในหลายพื้นที่เช่นเดียวกันนะครับวันนี้ ถือว่าเป็นฝนที่ต่อเนื่องมา สองสาม วันแล้วนะครับ ก็สำหรับพี่น้องเกษตรกรที่ปลูก พืชในช่วงหน้าแล้งนะครับไม่ว่าจะเป็นอ้อยหรือมันสำปะหลังก็ได้เวลาใส่ปุ๋ยนะครับถ้าดูจากภาพรวมในช่วง สายๆนี้นะครับที่ผ่านมานี้จะเห็นกลุ่มฝนเป็นจำนวนมาก ทั้งทางด้านภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกและก็ภาคใต้บางส่วน วันนี้ถือว่าหนักนะครับ แล้วก็คิดว่าน่าจะมามากเกินคาดตอนนี้ตอนแรกวันนี้ตอนแรกนึกว่าจะน้อยกว่าเมื่อวานนี้แต่ภาพรวมไม่น้อยนะครับถ้าดูจากตรงนี้จังหวัดขอนแก่นกาฬสินธุ์นะครับ สกลนครนครพนม มหาสารคาม บุรีรัมย์สุรินทร์ แล้วก็ โคราชนะครับโคราชชัยภูมิบางส่วนตรงนี้อีสานนี่มาเกือบครบนะครับวันนี้ โซนทางด้านตะวันออกก็ประกอบไปด้วยสระแก้วปราจีนบุรี จันทบุรีตราดแล้วก็ระยองส่วนภาคกลางวันนี้เยอะนะครับ พระนครศรีอยุธยาสระบุรีลพบุรี ชัยนาทสิงห์บุรีอุทัยธานี แล้วก็กาญจนบุรี กาญจนบุรีขึ้นมาด้านบนนครสวรรค์นะครับพิจิตรพิษณุโลกแล้วก็อุตรดิตถ์บางส่วน ส่วนด้านล่างนะครับ มาดูโซนด้านล่างเดี๋ยวดูภาพรวมก่อนเดี๋ยวพาไปเจาะเป็นดูรายอำเภอนะครับข้อมูลจากเดี๋ยวไปดูข้อมูลเรดาร์จากกรมอุตุนิยมวิทยาในช่วงสายๆวันนี้นะครับจังหวัดราชบุรีเพชรบุรีนะครับโซนนี้แล้วก็ประจวบคีรีขันธ์เริ่มมีฝน ส่วนภาคใต้วันนี้มาเยอะนะครับชุมพร สุราษฎร์ธานีนะครับประจวบคีรีขันธ์แล้วก็ระนองบางส่วนเริ่มมีฝนเยอะแล้วก็พัทลุงนะครับจังหวัดตรัง มีกลุ่มฝนนะครับเริ่มมีกลุ่มฝนที่เข้ามาพอสมควรแล้วในช่วงนี้ ถ้าดูในส่วนของลักษณะกลุ่มฝนตรงนี้จะเห็นนะครับ ภาพรวมวันนี้อาจจะเยอะกว่าเมื่อวานนี้ด้วยซ้ำนะครับ แล้วก็เมื่อมาเจาะดูเรดาร์กรมอุตุนิยมวิทยานี่ครับจะเห็นชัดเจนมีกลุ่มฝนชุดใหญ่เลย อำเภอวชิระบารมีพิจิตรอำเภอสามงามจังหวัดพิจิตรนะครับอำเภอโพประทับช้าง อำเภอบึงนารางพิจิตรอำเภอวังทรายมูลพิจิตรนะครับเมืองพิจิตร อำเภอบางระกำ อำเภอก้าวเลี้ยวนครสวรรค์อำเภอเมืองนครสวรรค์นะครับอำเภอโกรกพระ อำเภอทับทันอุทัยธานีสว่างอารมณ์อำเภอลานสัก ห้วยคดอุทัยธานี บ้านไร่แล้วก็อำเภอสังขบุรีกาญจนบุรีนะครับทองผาภูมิ อำเภอศรีสวัสดิ์อำเภอหนองปลือนะครับด่านช้างสุพรรณบุรีไซโยกกาญจนบุรีนะครับสามชุกสุพรรณบุรีศรีประจัน อำเภอเมืองสุพรรณบุรีอำเภอโพทองอ่างทองแสวงอ่างทอง แสวงหาอ่างทองนะครับโพทองอำเภอวิเศษชัยชาญอำเภอผักไห่ อำเภอป่าโมกอ่างทองอำเภอบางปะหันพระนครศรีอยุธยามหาราชพระนครศรีอยุธยา ท่าวุ้งลพบุรีบ้านหมี่ลพบุรีนะครับ อินบุรีสิงห์บุรีตาคลีนครสวรรค์บางปะหันพระนครศรีอยุธยานครหลวง อำเภอภาชีอำเภอท่าเรือพระนครศรีอยุธยาบ้านหมอสระบุรี หนองโดนสระบุรีพระพุทธบาทสระบุรีนะครับเสาให้ หนองแซง หนองแค อำเภอวิหารแดงนะครับเมืองสระบุรีเฉลิมพระเกียรติ พระพุทธบาทเรียกว่าสระบุรีนี่ทั้งจังหวัดเลยนะครับอำเภอพัฒนานิคมลพบุรีแก่งคอยสระบุรีมวกเหล็กนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้บ้านนานครนายกองครักษ์ อำเภอเมืองนครนายก อำเภอปากพลี ปากช่องโคราชประจันตคามปราจีนบุรีนาดี คอนบุรีโคราชนะครับแล้วก็เมืองสระแก้ว นี่คือที่เรดาร์ของ ชัยนาทนะครับ แสดงให้เห็นกลุ่มฝนในโซนทางด้านภาคกลางสังขบุรีกาญจนบุรีจุดนี้ไซโยกกาญจนบุรีศรีสวัสดิ์กาญจนบุรีตรงนี้ก็ชุดใหญ่พอสมควรนะครับอำเภอเมืองราชบุรีบางส่วนอัมพวาสมุทรสงครามบางส่วนบ้านแหลมนะครับลพบุรีเอ่อบ้านแหลมเพชรบุรีบางส่วน ดูการเคลื่อนตัวของกลุ่มฝนจากเรดาร์ชัยนาทนี้นะครับเคลื่อนตัว จากล่างขึ้นบนนะครับจากทิศใต้ภาคใต้ขึ้นไปด้านเหนือนะครับ แล้วก็ค่อนข้างจะเคลื่อนตัวช้าน่าจะตกแช่ทั้งวันเหมือนกับเมื่อวานนี้นะครับในหลายพื้นที่มาดูโซนทางด้านอีสานนะครับวันนี้ก็ยัง อีสานก็ยังมีอยู่เยอะอยู่นะครับ ดูเรดาร์ขอนแก่นนะครับเรดาร์จังหวัดขอนแก่นนี่นะครับ อำเภอเช้านี้อำเภอสว่างแดนดินสกลนครวาริชภูมิ วังสามหมออุดรพนานิคมสกลนครกุสุมานอำเภอเมืองสกลนครอำเภอโพนาแก้ว นาแกนครพนมนะครับท่าอุเทนนครพนมศรีสงครามนาว่านครพนม แล้วก็อำเภอดงหลวงมุกดาหารอำเภอคำชะอีมุกดาหารดอนตาล อำเภอโพทองร้อยเอ็ด อำเภอเมยวดีอำเภอหนองพอกอำเภอเสรภูมิทวัดบุรีเมืองร้อยเอ็ด ศรีสมเด็จ จตุรพัฒน์พิมานเกษตรวิสัย อำเภอหนองฮีร้อยเอ็ดพนมไพร คำเขื่อนแก้วยโสธรเมืองยโสธรอำเภอกุดชุม แล้วก็หัวตะพานอำนาจเจริญลืออำนาจแล้วก็แถวบางส่วนของดอนตาลมุกดาหาร อำเภอท่าตูมสุรินทร์จอมพระสุรินทร์เมืองสุรินทร์นะครับเขวาศรีนรินทร์สุรินทร์อำเภอศรีขอรภูมิอำเภอศรีนรงค์สุรินทร์อำเภอปราสาทอำเภอกาบเชิง ลำทะเมนชัยนครราชสีมาชุมพวง พิมายอำเภอคงนครราชสีมาขามสแกแสงโนนสูง คอนสวรรค์ชัยภูมิแก้งค้อเกษตรสมบูรณ์ภูเขียว บ้านแท่น มัญจาคีรีขอนแก่นบ้านแฮด แล้วก็แถวยางศรีสุราษฎร์มหาสารคามนาดูนวาปีปทุมคูเมืองนะครับโซนนี้กลุ่มฝนค่อนข้างจะเยอะ ดูการเคลื่อนตัวของกลุ่มฝนนะครับ จากตะวันตกเฉียงใต้ขึ้นไปด้านตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ตะวันตกเฉียงใต้ขึ้นไปตะวันออกเฉียงเหนือ แล้วก็ดูเรดาร์สกลนครนิดนึงนะครับ ก็จะเห็นกลุ่มฝนนี่นะครับอำเภอท่าอุเทนนครพนมแล้วก็แถวสกลนครทั้งหมดหลายพื้นที่เช่นเดียวกับร้อยเอ็ดนะครับโพนทองร้อยเอ็ดนี่หนักนะครับคำเขื่อนแก้วยโสธร ดูกลุ่มฝนชุดนี้นะครับแล้วก็กลุ่มฝนจากประเทศประเทศเพื่อนบ้านก็จะเห็นนะครับนี่ที่ เคลื่อนตัวจากตะวันตกเฉียงใต้ขึ้นไปตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ นี่คือเรดาร์ของสกลนครไปดูเรดาร์สมุทรสงครามนะครับต่อจากเรดาร์ชัยนาท อำเภอนาดีปราจีนบุรีอำเภอเมืองสระแก้ววังน้ำเขียวโคราชมะขามจันทบุรีท่าใหม่ อำเภอนายาอาม อำเภอแกลงระยองอำเภอเมืองนครนายก แก่งคอยสระบุรีเฉลิมพระเกียรติ พระพุทธบาทสระบุรีบ้านหมอหนองแซงนะครับสระบุรีเยอะเลยแล้วก็ท่ายางเพชรบุรีชะอำ แก่งกระจานนะครับเขาย้อยแล้วก็ศรีสวัสดิ์กาญจนบุรีบ้านไร่อุทัยธานีนี่ชุดใหญ่พอสมควรนะครับ ดูในส่วนของการเคลื่อนตัวของกลุ่มฝนจากเรดาร์สมุทรสงครามนะครับ ฝนเคลื่อนตัวจากทิศใต้ขึ้นไปด้านเหนือนะครับ มาดูในส่วนของเอ่อ ภาคใต้บ้างนะครับเรดาร์ชุมพรนี่นะครับกลุ่มฝนอยู่ที่พะโตะชุมพรอำเภอหลังสวนละแมนะครับอำเภอทุ่งตะโกอำเภอสวีชุมพร ท่าแซะชุมพรครับกระบุรีระนองประทิว บางสะพานประจวบคีรีขันธ์บางสะพานบางสะพานน้อยนะครับ แล้วก็ทับสะแกประจวบคีรีขันธ์ ก็ภาคใต้วันนี้ฝนเริ่มมาเยอะแล้วนะครับวันนี้ภาคใต้เริ่มมีกลุ่มฝนเข้ามาโมเดลที่คาดการไว้นะฝนเคลื่อนตัวจาก ทางด้านฝั่งอ่าวไทยเข้ามายังแผ่นดินนะครับจากตะวันออกมาตะวันตก ไปดูเรดาร์สุราษฎร์ธานีนี่นะครับ อำเภอหลังสวนชุมพรพัตโตะแล้วก็ทุ่งตะโกสวี อำเภอกระบุรีไปดูด้านล่างนะครับภาคใต้ตอนล่างเรดาร์สทิงพระนะครับก็มีกลุ่มฝนแถวควนขนุนพัทลุงป่าพยอมอำเภอเมืองพัทลุงอำเภอเขาชัยสนตะโหมดนะครับ ก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่ในโซนทางด้านภาคใต้ตอนล่างวันนี้ ส่วนภาคเหนือวันนี้ยังไม่มีฝนครับภาคเหนือรอบนี้อาจจะน้อยนิดนึงนะครับเดี๋ยวรอรอบหน้า แล้วก็ถ้ามาดูโมเดลต่อนะครับในช่วงตั้งแต่เที่ยงวันนี้จนกระทั่งถึงค่ำ ดูโมเดลตั้งแต่เที่ยงจนกระทั่งถึงค่ำนะครับยังคงมีแนวโน้มที่จะเกิดฝนได้ต่อเนื่องนะครับ โซนทางด้านอีสานไม่ว่าจะเป็นกาฬสินธุ์มหาสารคาม มุกดาหารสกลนครนครพนมอำนาจเจริญยโสธร ขอนแก่นนครราชสีมาบุรีรัมย์ แล้วก็ทางด้าน ภาคกลางตอนบนพิจิตรนครสวรรค์เพชรบูรณ์ อุทัยธานีนะครับภาคเหนือจังหวัดตาก กาญจนบุรีนะครับภาคกลางราชบุรีพระนครศรีอยุธยาแล้วก็สระแก้วปราจีนบุรี ชลบุรีระยองจันทบุรีแล้วก็ตราด ส่วนภาคใต้วันนี้ฝนเริ่มมาเยอะนะครับเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพร จนมาถึงสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชตรังพัทลุง สงขลาปัตตานีนราธิวาส มีโอกาสเกิด พายุฝนฟ้าคะนองได้ต่อเนื่องนะครับถ้าดูในส่วนของโมเดลตรงนี้ แล้วก็พอช่วง สิบสี่นาฬิกานะครับภาคเหนือมีโอกาสที่จะเกิดฝนได้ประปรายนะครับเชียงราย ชัยปราการเชียงใหม่อมก๋อย แพร่น่านอุตรดิตถ์บางส่วนจังหวัดตาก แล้วก็ต่อเนื่องมาทางด้านกาญจนบุรี ทองผาภูมิสังขบุรีวันนี้ฝนเยอะนะครับทองผาภูมิสังขบุรี แล้วก็ทางด้านสวนผึ้งนะครับสวนผึ้งราชบุรี วันนี้เพชรบุรีกับประจวบคีรีขันธ์นะภาคใต้ตอนบนฝนเยอะ เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์นะครับไม่ว่าจะเป็นชะอำหัวหินปราณบุรีกุยบุรีประจวบคีรีขันธ์ทับสแกบางสะพาน ชุมพรสวีหลังสวนท่าชนะ คุระบุรีสุราษฎร์ธานี พังงากระบี่เขาพนมทุ่งสงฉวางสิเกาตรังย่านตาขาวชะอวด พัทลุงบางแก้วควนเนียง สตูลสะเดานาทวีจะนะ สงขลาสะบ้าย้อย ปัตตานีปนาเละยะลาลือเสาะเมืองนาราธิวาสสุไหงโกลก ภาคใต้วันนี้ฝนเริ่มกลับมาเยอะนะครับในส่วนของ วัน ที่สามนะครับที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศแจ้งเตือนส่วนอีสานก็ยังคงมีโอกาสมีฝนเรื่อยๆนะไม่ว่าจะเป็นนครราชสีมาบุรีรัมย์ ร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์สกลนครนครพนมมุกดาหารนะครับ ภาคตะวันออกสระแก้ว ระยองจันทบุรีตราดยังมีโอกาสเกิดพายุฝนฟ้าคะนองได้ต่อเนื่องนะครับ พอช่วงประมาณ สิบห้านาฬิกาฝั่งนี้เยอะขึ้นนะครับจังหวัดตาก อุ้มผางพบพระนะครับตากต่อเนื่องกับ กาญจนบุรีเนี่ยฝั่งตะวันตกนะครับแม่สอดพบพระอุ้มผาง แล้วก็สังขบุรีทองผาภูมิ สวนผึ้งจอมบึง เมืองราชบุรี เพชรบุรีนะครับชะอำหัวหินปราณบุรีกุยบุรีประจวบคีรีขันธ์ทับสแก บางสะพานท่าแซะชุมพรสวีหลังสวน ท่าชนะคุระบุรีตะกั่วป่ากระโปงท้ายเหมืองพังงา เกาะยาวกระบี่เขาพนมนะครับอำเภอพระแสง ฉวางทุ่งสงนะครับสิเกาตรัง ย่านตาขาวพัทลุงบางแก้วควนเนียงวันนี้ภาคใต้ฝนเริ่มกลับมาเยอะนะครับควนโดนสตูลสะเดาหาดใหญ่ เมืองสงขลาจะนะ นาทวีสะบ้าย้อยปัตตานียะลา บันนังสตาลือเสาะนราธิวาสสุไหงโกลก วันนี้ฝนกลับมาเยอะนะครับในโซนทางด้านภาคใต้ ตรงจุดนี้นะหัวหินเพชรบุรีเนี่ยชะอำหัวหินปราณบุรีเพชรบุรีนะครับแก่งกระจานนะครับ จะฝนเยอะ แล้วก็สระแก้ว ยังคงมีฝนต่อเนื่องในส่วนของเช่นเดียวกับบุรีรัมย์นครราชสีมามหาสารคามร้อยเอ็ดนะครับ มุกดาหาร ลมสักพิษณุโลก ยังคงมีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับตรงนี้ช่วงประมาณ สิบห้านาฬิกา ไปดูช่วง สิบหกนาฬิกาก็ยังคงเป็นจุดเดิม สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ ทางด้านนครราชสีมากับบุรีรัมย์สุรินทร์นี่ยังมีโอกาสเจอฝนต่อเนื่องครับนางรองบุรีรัมย์ พิมายโคราชโนนสูงโชคชัยคูเมืองสตึก พยัคฆภูมิพิสัยนาเชือกวาปีปทุม เมืองมหาสารคาม แล้วก็สระแก้วนะครับตาพระยาโซนนี้ยังมีโอกาสเกิดฝนตกหนักต่อเนื่องได้ ส่วนที่ยัง วันนี้หนัก ถ้าดูจากโมเดลนะครับก็คือฝั่งตะวันตกนี้แม่สอดพบพระอุ้มผางจังหวัดตาก สังขบุรีทองผาภูมิไซโยกเมืองกาญจนบุรี แล้วก็ทางด้านสวนผึ้งราชบุรี เพชรบุรีนะครับทางด้านแก่งกระจาน ทางด้านป่าละอูนี่นะครับทางด้านรอยต่อระหว่างไทยกับ เมียนมาฝั่งตะวันตก ปราณบุรีกลุยบุรีประจวบคีรีขันธ์ทับสแกบางสะพาน ท่าชนะชุมพรสวีหลังสวน แล้วก็คุระบุรีตะกัวป่าพนม กระปงพังงา เกาะยาวกระบี่นะครับท้ายเหมืองพระแสงบ้านนาสาร สิชนท่าศาลานครศรีธรรมราชสิกราวตังย่านตาขาว ควนเนียงนะครับควนโดนสตูลสะเดานาทวีจะนะ สะบ้าย้อยยะลาปัตตานีลือเสาะนราธิวาสสุไหงโกลกปันนังสตานะครับนาทวีสะบ้าย้อยโซนนี้ มีโอกาสที่จะเกิดฝนเยอะเลยในส่วนของทางด้านโซนภาคใต้ในช่วงรอบ ใกล้หัวค่ำนี้นะครับ แล้วก็พอมาดูช่วง ประมาณ สิบแปดนาฬิกา ฝนก็มาเน้นโซนทางด้านฝั่งตะวันตกนะครับกับทางด้านภาคใต้แม่สอดพบพระอุ้มผาง ทองผาภูมิไซโยกกาญจนบุรีสวนผึ้ง <coughs> ขออภัยนะครับราชบุรี เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ ชุมพรนะครับหลังสวนท่าชนะ คุระบุรีตะกั่วป่าพังงาภูเก็ต นครศรีธรรมราชตรังพัทลุง สงขลานะครับปัตตานียะลานราธิวาสเนี่ยครับสะเดานาทวีจะนะหาดใหญ่สะบ้าย้อยยะลา ลือเสาะนราธิวาสสุไหงโกลก ศรีสาครทานโตเบตงนะครับ ยะหาสะบ้าย้อย สะเดา ควนโดนนะครับช่วงนี้หาดใหญ่จะนะ ก็ถือว่ามีโอกาสที่จะเกิดฝนตกต่อเนื่องวันนี้ภาคใต้ฝนเริ่มกลับมาเยอะส่วนอีสานโคราชบุรีรัมย์นี่ยังคงมีโอกาสตกได้ต่อเนื่องนะครับ ในส่วนของโซนด้านอีสานและก็รอยต่อระหว่างอีสานกับภาคกลาง แล้วก็ไปดูช่วงรอบค่ำนะครับรอบค่ำก็จะเริ่มหายไปแล้วนะครับวันนี้กลุ่มฝนนะครับถือว่าเป็นกลุ่มฝนส่งท้ายแล้วก็ ที่เจอหนักในโซนทางด้านรอบค่ำก็จะกลับมาเป็นทางด้านภาคใต้นี้นะครับไม่ว่าจะเป็นทับสแกบางสะพาน ชุมพรท่าแซะสวีหลังสวนท่าชนะดอนสักสิชนท่าสารานครศรีธรรมราชระโนดนะครับโซนฝั่งนี้ที่มีโอกาสที่จะ เกิดฝนตก เยอะพอสมควรนะครับในส่วนของภาคใต้ แล้วก็พอดึกๆก็จะเป็นชุมพรนะครับชุมพรหลังสวนท่าชนะทับสแกประจวบคีรีขันธ์ นครศรีธรรมราชที่มีโอกาสที่จะเกิดพายุฝนฟ้าคะนองนะครับขอนแก่นนครราชสีมา โซนนี้นะครับมีโอกาสเกิดพายุฤดูร้อนพายุฝนฟ้าคะนองได้ต่อเนื่อง นี่คือข้อมูลวันนี้นะครับในช่วงบ่ายถึงค่ำยังคงมีโอกาสเจอฝนได้ต่อเนื่องนะครับวันนี้ถือว่าหนักกว่าที่คาดการณ์ตอนแรกนึกว่าวันนี้วันสุดท้ายจะไม่เยอะนะครับตามโมเดล ถ้าดูโมเดลในช่วงประมาณ บ่ายๆนี้นะครับ โดยเฉพาะโซนทางด้านฝั่ง ภาคใต้วันฝนเริ่มกลับมาเยอะในโซนทางด้านภาคใต้มากขึ้นนะครับ แล้วก็ ทางด้านตะวันตกนะครับกาญจนบุรีแล้วก็ ราชบุรีจังหวัดตากนี่มีโอกาสที่จะเกิดฝนฟ้าคะนองเยอะวันนี้ ก็เป็นคิวของภาคใต้ที่ฝนเริ่มที่จะกลับมาเยอะแล้วเช่นเดียวกันนะครับเป็นข้อมูลอัปเดตในช่วงก่อนเที่ยงวันนี้นะครับในช่วงสายๆก็ขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาและก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ